สวัสดีครับ วันนี้พรก็มาพามาดูพระวิหารในวัดฟ้าฮ่ามจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันนะครับ ถ้าไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะคะ เดินรอบวัดกันเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพระวิหารนะครับ มาสู่ข้างในพระวิหารกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระเศรษฐีนวโกตินะครับ เป็นพระแบบ นี่นะครับเดี๋ยวปอนซูมให้ดู มีคำถวายด้วยนะครับ บูชาธูปเทียนอะไรได้นะครับ เข้าวัดตรวจแอลกอฮอล์
อุณหภูมิปกติ
ภายในวัดภายในพระวิหารนะครับ นี่สวยๆ อันนี้คือ อ๋อ ที่ไว้ทำบุญปีเกิดนะครับ เดี๋ยวถ้าไงปอนขอไหว้พระก่อนเนาะ ตานเฮือเตวบุตรเทวดา ที่คอยปกปักรักษาอย่างตัวแห่ข้า อันนี้เป็นแปลไทยนะครับ ตามนี้เนาะ นี่ภาพเป็นปลาสวยเลย ก็สวยๆนะครับ นี่ด้านบนก็เป็นไม้เนาะ <coughs> ก็เป็นพระเวสสันดรชาดกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ภายในพระวิหารวัด ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ